สวัสดีชาว eFootball ทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้เช่นเคยนะครับ ผมก็มีนักเตะมาฝากอีกเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นคิวของตำแหน่ง LMF นะครับ หรือว่าปีกซ้ายของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งน้องๆหลายๆคนเนี่ยต่างถามกันมาเยอะเหลือเกินพี่หาปีก LMF ให้หน่อยครับอะไรอย่างนี้ผมก็ไปเสาะหามาแล้วโปรต้องบอกเลยว่าโคตรยากนะครับหายากมากนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะเอาไปเปิดหม่งกันนะเนาะอืมผมเลยคัดเลือกแต่คนที่รู้สึกว่าเปิดได้ดีถึงดีมากนะครับมาให้นะครับคือซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าหาไม่ครบสิบคนจริงๆว่ะนะฮะเออหาได้แค่เจ็ดคนนะครับแต่ก็เจ็ดคนนี้นี่น่าจะ เลือกเล่นกันไม่ถูกแล้วแหละนะครับเอออ่ะ คนแรกนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับ เอาละครับคนแรกครับผมนี่ฮะคนนี้เลยครับ ฟิลิปคอสติกนะครับอ๋อคนนี้นี่น่าจะรู้จักกันเยอะมากมายอยู่นะครับผมนี่ฮะ โอ วี อาร์ เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับตำแหน่ง LMF นะฮะเออสังกัดอยู่ทีมยูเวนตุสเดอร์สูเออถนัดเท้าซ้ายครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่น้ำหนัก แปดสิบสอง กิโลกรัมอายุ ยี่สิบเก้า ปีครับ Playing Style Cross Specialist นะครับผู้เชี่ยวการผู้เชี่ยวชาญด้านการครอสบอลนะฮะราคาของคอสติกเนี่ยอยู่ที่ แปดหมื่นสองพัน จี พี เท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าไม่เยอะและก็ไม่น้อยนะครับปานกลางปานกลางเนาะคอสติกเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งหน้าซ้ายแล้วก็ปีกซ้ายเลยทีเดียวนะครับสำหรับคอสติกเออนี่ฟิลิปคอสติกนะครับผมอ่ะไปดูการอัพ stat ของเว็บกันครับนี่ฮะ Passing แปดครับ Dribbling แปดครับ Dexterity แปด Lower Body Strength แปดนะครับและนี่คือ stat ที่ได้เลยนะครับผมนี่ โอ้นี่ครับ speed จัดจ้านนะครับเอ่อ speed ทั้ง speed ต้น speed ปลายจัดจ้านมากพลังการยิงนี่เหลือเฟือเลยครับเปิดตั้งแต่แบบฝั่งหนึ่งไปข้ามนู่นไปฝั่งหนึ่งนะครับผมโอ้สบายเออแล้วดูครับค่าค่าค่าบอลโด่งเนาะเออเรียกว่าค่าแบบจ่ายบอลโด่งแล้วกันนะครับเออนี่ฮะหรือว่าเปิดบอลนั่นแหละอ่ะง่ายๆคือเปิดบอลน่ะ อืมแปดสิบเจ็ดนะครับผม คือคอสไปเนี่ยยังไงแม่งเข้าหัวแน่นอนนะครับมาพร้อมกับ stamina หรือว่าความอึดเนี่ยแปดสิบแปดนะครับโอ้โหครบเครื่องนะสำหรับปีกซ้ายคนนี้นะครับอ่ะ แล้วมีความโค้งของลูกอีกนะเออค่าโค้งเนี่ยแปดสิบสามนะครับโอ้ยแค่นี้นี่บอกเลยว่าโค้งเป็นบูมเมอแรงก็ยังได้นะครับผมเออ อ่ะไปดูเรื่อง skill ของคอสติกกันบ้างครับนี่ครับ cross over turn ครับ cut behind and turn long range drive นะครับ long range shooting knuckle shot dipping shot pinpoint crossing outside curler นะครับ Low lofted pass track back นะครับ เอ่อ com skill ของเขาเนี่ยก็มีทั้ง Amazing Run Speeding Bullet Long Ball Expert Early Cross Long Ranger นะครับ ก็ต้องบอกว่าคอสติกคนนี้เนี่ยนะครับเป็นสายเปิดโหม่งที่แท้ true นะครับผมใครสายเปิดโหม่งที่ที่มีแบบ LMF เนี่ย คุณจะขาดคนนี้ไปไม่ได้เลยนะครับ เออ เอาจริงๆเออนะฟิลิปคอสติกนะครับขาดไม่ได้สายเปิดโหม่งเนี่ยรู้จักกันดีเลยนะครับสำหรับไอ้เจ้าฟิลิปคอสติกนะครับยังไงก็อย่าลืมไปหามาลองเล่นกันนะครับผมราคาอยู่ที่ แปดหมื่นสองพัน จี พี เท่านั้นเองนะจ๊ะ คนที่สองครับนี่คนนี้เลยฮะมิเกลโอยาซาบาวนะครับอืม โอ วี อาร์ เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม นะครับตำแหน่ง LMF นะฮะเราก็ถนัดเท้าซ้ายสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรครับน้ำหนัก เจ็ดสิบแปด กิโลกรัมอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ Playing Style Creative Playmaker นะครับราคานี่อืมสูงหน่อยนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น จี พี เลยนะครับแต่อย่าเพิ่งตกใจครับมาดูตรงนี้ก่อนครับ Position หรือว่าตำแหน่งที่เขาเล่นได้เนี่ยดูฮะแม่งเอ้ยขออนุญาตลั่นคำอุทานคำไม่สุภาพเลยครับ <laughs> มันตกใจเออหน้าซ้ายหน้าขวาหน้าเป้า กลางรุกปีกซ้ายพี่แกเอาหมดเลยเออ เวอร์เกิน นะเอาไปดูการอัพ stat ของเว็บกันบ้างครับ Shooting สี่ครับ Passing แปดนะครับ Dribbling แปด Dexterity แปดครับ Lower Body Strength สิบสองนะครับและนี่คือ stat ที่ได้ของมิเกลโอยาซาบาวครับ จุดเด่นเลยเนี่ยคือการเลี้ยงบอลแล้วก็การจ่ายบอลเปิดบอลต่างๆนานานะครับก็มี stamina ที่อึดมากๆนะครับแปดสิบแปดเนาะสมดุลที่ดีพอสมควรนะครับพลังการยิงที่ใช้ได้แล้วก็เอ่อ speed กับ speed ต้น speed ปลายเนี่ยก็ปานกลางครับก็พอวิ่งไทยถูไทยๆแล้ววิ่งได้เอาง่ายๆวิ่งแซงแหละเออยังไงก็ได้เปิดอะเออถ้าทำชิ่งนะ เออความโค้งของลูกก็ได้อยู่นะเจ็ดสิบแปดได้เลยนะครับผมอืมอ่ะไปดู skill ของโอยาซาบาวครับ Cut Behind and Turn ครับ Step on Skill Control Long Range Shooting ครับ Heel Trick One Touch Pass นะครับ Throat Passing Pinpoint Crossing Penalty Specialist Gamemanship Captaincy นะครับ Com Skill เนี่ยหรือว่า เอ ไอ เอ่อ skill นะครับ Missing Run Incisive Run Long Ranger นะครับต้องบอกว่าโอยาซาบาวเนี่ยเป็นสายแบบสร้างสรรค์เกมนะครับก็คือถามว่าเปิดโหม่งได้ไหมพอเปิดได้นะครับเปิดได้อยู่อืมก็ก็แม่นอยู่นะด้วย skill มีแบบ Pinpoint Crossing ด้วยนะครับ แล้วก็ค่าเปิดบอลโด่งอยู่ที่แบบแปดสิบสามก็เลยทีเดียวนะครับถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะฮะสำหรับโอยาซาบาวนะใครที่จะเอาไปเล่นก็เเหมาะสำหรับการทำชิ่ง one two อะไรอย่างนี้นะครับแทงให้เขาวิ่งเนี่ยคงจะแบบ วิ่งไม่สู้เขาเท่าไหร่นะเออด้วยความเร็วที่มันไม่ค่อยเยอะแต่ว่าถ้าถามว่าจังหวะโล่งๆแทงไปเนี่ยมันก็หลุดเหมือนกันนะครับแต่ส่วนมากก็จะแนะนำในการแบบถ้าจะไปเปิดก็ทำชิ่งดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับบางจังหวะก็สามารถที่จะโยกเข้าไปปั่นเองก็ได้นะครับสำหรับมิเกลโอยาซาบาวราคาแสนเจ็ดนะคนดูนะเออแต่ว่าเล่นได้หลายตำแหน่งนะเอ้ยคุ้ม คนที่สามครับนี่ยันนิก คารัสโก้ครับผมรูปไม่มีรูปหายไปไหนไม่รู้ โอ วี อาร์ เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับ แล้วก็ถนัดเอ่อ LMF เนาะตำแหน่งเขาอะนะแหมคนนี้นี่อยู่ทีมมาดริดนะคนดูนะไอแอตเลติโกมาดริดนะครับก็ไปหากันได้นะครับถนัดเท้าขวาครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับน้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับผมราคาเนี่ยสนนอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น จี พี เด้อสูเด้อเออ หนึ่งแสนสองหมื่น จี พี ก็พอได้อยู่นะอ่านี่ครับตำแหน่งที่เขาเล่นได้เนี่ยมีทั้งหน้าซ้ายแล้วก็ปีกซ้ายนะครับก็เป็นนักเตะเท้าขวาที่เล่นทางซ้ายจะเป็นส่วนใหญ่นะครับอ่ะไปดูการอัพ stat ครับผมนี่ฮะของเว็บนะครับ Shooting สี่ครับ Passing แปดนะครับ Dribbling แปด Dexterity แปดนะครับ Lower Body Strength เก้านะฮะและนี่คือ stat ที่ได้ของเขาเลยครับท่านผู้ชมครับ จุดเด่นของเอ่อคาราสโก้เนี่ยคือการเลี้ยงบอลนะครับเลี้ยงบอลตอนที่ใช้ความเร็วนะ dribbling นะครับเอ่อแล้วก็มี speed ที่จัดจ้านนะแปดสิบแปดนะ acceleration speed ต้นนี่แปดสิบเก้าเออแปดสิบห้าห้าขวดพลังการยิงแปดสิบสี่มี stamina ให้ด้วยนะครับแล้วก็นี่ฮะ lofted pass หรือว่าลูกบอลโด่งอะนะเออเปิดบอลก็ได้นะครับเปิดบอลได้นะคนนี้นะบอกไว้ก่อนและที่สำคัญอีกนะครับผมเล่นได้ทั้งสองเท้านะครับอืม บอกเลยว่าเปิดซ้ายเปิดขวาก็ได้นะครับจะปั่นซ้ายจะปั่นขวาก็ดีนะครับเอาไปดู skill ของคาสโก้บ้างครับนี่ครับ Marseille turn ครับ cut behind and turn ครับ knuckle shot rising shot acrobatic finishing one touch pass นะครับแล้วก็ pinpoint crossing gamemanship ครับ com skill ครับ trickster messing run speeding bullet incisive run long ranger นะครับต้องบอกว่าเอ่อคาราสโก้คนนี้เนี่ยนะครับจะเป็นสายแบบพริ้วๆหน่อยนะครับจะเป็นสายพริ้วนะทำชิ่งแบบไปเปิดก็ได้จะทำชิ่งไปยิงเองก็ได้ด้วย skill ยิงก็มีนะครับเออแล้วก็มีแบบ pinpoint crossing ในการเปิดบอลคือถือว่าเป็นนักเตะที่ครบเครื่องจริงๆนะครับสำหรับ ยันนิกคาราสโก้นะครับแถมมีความเร็วอีกนะแทงได้เลยแทงไปนี่มันวิ่งทันแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับแล้วความถนัดเท้าขวาอย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องสืบนะครับเขาถนัดสองเท้านะคนนี้นะคาราสโก้จะเปิดซ้ายเปิดขวาเปิดได้หมดเลยนะครับอืมเปิดหน้านายกก็ได้นะครับพามไม่ใช่ ก็ว่าไปนะเออแต่คนนี้ครบเครื่องจริงครับคนนี้ครบเครื่องจริงๆนะทั้งการเปิดแล้วก็ยิงนะครับอืมมีความเร็วให้ด้วยนะฮะก็ถนัดสองเท้านะสำหรับยันนิกคาราสโก้นะครับราคา หนึ่งแสนสองหมื่น จี พี เท่านั้นเองนะครับอยู่ทีมแอตเลติโกมาดริดลีกสเปนเด้อ เอาล่ะครับมาถึงคนที่สี่ครับคนนี้เลยครับหน้าตาจิ้มลิ้มเหลือเกินนะฮะโรบินโกเซนครับท่านผู้ชมฮะนี่ฮะอืม โอ วี อาร์ เวลตันอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับตำแหน่ง LMF เนาะถนัดเท้าซ้ายครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรครับหนักเจ็ดสิบหกกิโลกรัมอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ Playing Style Box to Box นะครับอืมสนนราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ จ็ดหมื่นหกพัน จี พี เท่านั้นเองนะครับ ไม่เยอะเลย แล้วดูมาดูครับผมมาดูตรงนี้ครับตำแหน่งที่เขาเล่นได้ได้ทั้งปีกซ้ายนะครับ แล้วก็แบ็กซ้ายกันเลยทีเดียวนะครับ ไปดูการอัพ stat ของเว็บกันครับนี่ครับ Shooting สี่ ครับ Passing แปด นะครับ Dribbling แปด Dexterity แปด นะครับ แล้วก็ Lower Body Strength สิบ นะครับอืมนี่คือ stat ที่ได้ของโรบินโกเซนนะครับ จุดเด่นเลยเนี่ยอยู่ที่ความเร็วแล้วก็ความอึดนะครับผมคือโอ้โหแม่งวิ่งขึ้นวิ่งลงได้ตลอดเวลานะครับ พร้อมที่จะไปเปิด ถวายพานเข้าหัวกองหน้าของคุณแน่นอนนะครับ ด้วยค่าเเปิดลูกโด่งเนี่ยนะครับ จ่ายลูกโด่งนะ แปดสิบเอ็ดกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าดีทีเดียวนะ เข้าใจไหมดีดีอยู่ดีอยู่เออมีพลังการยิงด้วยนี่เออนะครับ สามารถที่แบบวิ่งเติมขึ้นลงอะไรอย่างนี้ให้คุณได้แน่นอนนะครับ แล้วก็สามารถเปิดบอลได้พอประมาณนะครับความโค้งของลูกก็ เจ็ดสิบสาม นะครับ ก็ถือว่ากลางๆนะไม่ได้ดีมากนะครับ ก็เปิดแนะนำถ้าจะถ้าจะเปิดก็แนะนำเป็นเปิดเขียวดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ อืมเอาละครับไปดู skill ของโรบินโกเซนกันบ้างครับนี่ครับ heading ครับ pinpoint crossing ครับ low lofted pass ครับ long throw นะครับเอ่อ track back interception fighting spirit aerial superiority นะครับ blocker แล้วก็ sliding tackle นะครับ com skill ครับ speeding bullet early cross นะครับ ต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยครบเครื่องครบครันทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับจ่ายบอลก็ได้เปิดบอลก็ดีนะ เกมรับเขาก็ยังมีดีอีกนะครับ ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับโรบินโกเซนนะครับ ก็ไปหามาลองเล่นกันได้นะครับ อยู่ที่ทีมอินเตอร์มิลานนะครับแท็กเอ่อเอ่ออินเตอร์มิลานลีกซีเรียอาทีมนะเออลีกอิตาลีนะครับเออราคา เจ็ดหมื่นหกพัน เท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ากันเลยทีเดียวนะสำหรับโรบินโกเซน ผลถัดมาครับนี่ครับคนที่ห้าครับแดนจูมานะครับแดนจูมาเออ ชื่ออะไรไม่รู้แดนจูมานะครับ แต่ว่าทรงผมมันเท่ดี เออ โอ วี อาร์ เวลตันเนี่ยเก้าสิบนะครับตำแหน่ง LMF นะถนัดเท้าขวาครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรหนัก เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมอายุ ยี่สิบสี่ ปี Playing style Prolific Winger นะครับ ก็ค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเองถือว่าถูกมากนะครับผม เออ และนี่ดูครับ โอ้โห สี่หมื่นเจ็ดพัน เล่นได้ทั้งแบบดูดิปีกซ้ายปีกขวานะครับ โอ้ หน้าซ้ายหน้าขวาหน้าเป้าคือได้หมดเลยแล้วสำหรับแดนจูมาคนนี้นะ เออ แม่ง โอ้ สารพัดประโยชน์จริง ๆ นะ ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน เองอะ่ะ เออ คุ้ม แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับ ไปดูการอัพ stat ของเว็บกันครับ Shooting สี่ ครับ Passing แปด ครับ Dribbling สิบเอ็ด Dexterity แปด Lower Body Strength สิบสอง ครับ และนี่คือ stat ที่ได้ของแดนจูมาครับเนี่ยฮะจุดเด่นเลยในการเลี้ยงบอลเอ่อ speed นะครับ ความเร็วพลังการยิงนี่ stamina ได้ใช้ได้ สอง เท้าด้วยนะครับสำหรับแดนจูมานะเออถนัด สอง เท้าก็เลยทีเดียวสมดุลก็ดีนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า Stat แบบนี้เนี่ยจะเป็นสายแบบสายพริ้วอ่ะคนดูสายพริ้วแล้วก็ตัดไปยิงตัดไปปั่นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เปิดบอลได้นิดหน่อยนะครับจบสกอร์ได้คือมันเป็นสายแบบครบเครื่องครบครันอ่ะเออมันสายสารพัดประโยชน์ เออเอาง่ายๆนะครับใช้ได้หมดทุกทุกทุกตำแหน่งอ่ะที่ที่ว่ามานะครับปีกซ้ายปีกขวาหน้าซ้ายหน้าขวาหน้าเป้าอะไรเงี้ยใช้ได้หมดเลยนะเดี๋ยวไปดู skill กันบ้างครับ skill ของแดนจูมาครับ Scissor Feint ครับ Cross over turn Step on skill control ครับ Long range drive Long range shooting Dipping shot Heel trick First time shot Pinpoint crossing Gamemanship นะครับ com skill ของเขามี Trickster ครับ Amazing Run Speeding Bullet Incisive Run Long Ranger นะครับต้องบอกว่าแดนจูมาคนนี้เนี่ยเป็นเป็นตัวแบบอืมเขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นลิโบโลได้ไหมเออเรียกว่าเป็นลิโบโลแล้วกันนะครับเออคุณจะเอาไปเล่นแบบไหนได้หมดเลยนะครับคนนี้เนี่ยคือเอาไปแบบทำชิ่งหรือว่าเอาไปเปิดโหม่งก็ได้ด้วยด้วยเขามี skill เอ่อ pinpoint crossing นะครับหรือว่าจะเป็นสายตัดไปยิงตัดเข้าในไปยิงก็ได้นะครับซึ่งเป็นสายที่ถนัดของเจ้าตัวนี้เลยนะครับตัวนี้จะถนัดไปทางแบบ ตัดเข้าไปยิงซะมากกว่านะครับเพราะว่าด้วย skill ยิงเขาเนี่ยมีเยอะมากนะครับนะเออ skill มีเยอะมากนะ skill ยิง นะแต่ว่าก็สามารถที่จะเอาไปเปิดโหม่งก็ได้นะครับผมเลือกเล่นได้หลายแบบมากๆนะสำหรับแดนจูมาคนนี้นะครับน่าสนใจเลยทีเดียวกับราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน จี พี เท่านั้นครับคุณดูครับ ผลต่อมาครับโอ้ยตอนแรกว่าจะไม่เอามาแล้วครับแต่ว่าโอ้ยใครใครใครก็บอกพี่เอ้ยเซนแม็กซีแมงหน่อยพี่พี่เซนแม็กซีแมงหน่อยพี่โอ้ครับก็ได้ครับเอออ่ะพ่อหนุ่มคนนี้ครับผู้ผู้หนุ่มคนที่ทำให้กองหลังแมนซิตี้นี่วอลเกอร์นี่ขายยาขายหน้าขายขี้ตานะครับผมโอ้โหนี่ฮะอลันเซนแม็กซิแมงครับโอ้ยชื่อก็น่ากลัวแล้วนะฮะเออแต่หน้าตาน่ารักนะครับผมเออ โอ วี อาร์ เวลตันเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบนะครับตำแหน่ง LMF นะครับขนาดเท้าขวาสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนครับหนักหกสิบเจ็ดกิโลกรัมอายุยี่สิบสี่ปี Playing Style Target Man ว่ะ เฮ้ยอลันเซนแม็กซิแมง Target Man เหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย ราคาเนี่ย สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับโอ้ย สี่หมื่นเจ็ดพัน อีพอเอ้ย เออ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะ ก็ถือว่าถูกนะครับถูกถูกอยู่ถูกอยู่ แล้วก็นี่ฮะดูตำแหน่งที่เขาเล่นได้ครับได้ทั้งแบบอืมปีกซ้ายนะหน้าซ้ายหน้าขวา นะหน้าต่ำหน้าเป้าได้หมดเลยนะราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับสุดยอดจริงๆอลันเซนแม็กซิแมง เออไปดูการอัพ stat ของเว็บกันครับนี่ครับ shooting สี่ครับ passing แปดนะครับ dribbling สิบ dexterity แปดนะครับ lower body strength สิบสองนะครับซึ่งผมจะบอกอย่างนี้ครับ นักเตะประเภทนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ adapt ได้นะครับสมมุติว่าเราจะเอาไปเล่นปีกใช่ไหม เราจะเอาไปเล่นปีก shooting ก็ไม่ต้องอัพเลย โอเคไหมเรามาใส่ passing แทนอะไรเงี้ย เออ หรือว่าแบบ ความเร็วหรือว่า dribbling เยอะก็ลองลองลดดูมาใส่ตรงเออเปิดบอลอะไรอย่างงี้นะครับ เออเนี่ยลดลดไปแล้วก็แบบมามาใส่อย่างนี้ก็ได้นะคนดูนะเออแล้วแต่เราจะเลือกนะครับ เออแล้วแต่เราจะเลือกเลยนะครับ แต่ว่านี่ครับก็เป็น stat การอัพของเว็บนะครับอ่ะมาดู stat ที่ได้กันครับนี่ฮะ จุดเด่นเลยแน่นอนครับ ความเร็ว ปลายความเร็วต้น สมดุล stamina พลังการยิง การเลี้ยงบอล โอ้คือพลิ้วจัดจัดพลิ้วแบบ โอ้พลิ้วเฮียๆเอาง่ายๆนะครับ โคตรพลิ้ว เออ นะ สามารถใช้ได้สองเท้าอีกนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยใช้ใช้ได้แต่ไม่ค่อยใช้ไอตัวเนี้ย อืม ไปดู skill ของเขากันบ้างครับนี่ครับ Scissor Feint ครับ Flip Flap ครับ Marseille Turn Crossover Turn Cut Behind and Turn Scotch Move Step on Skill Control ครับ Acrobatic Finishing Rabona Gamemanship Com skill ครับ Trickster Amazing Run Speeding Bullet Incisive Run Long Ranger นะครับ ก็อ่ะอารันเซนต์แม็กซิแมงเนี่ยผมได้จับมาแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าพลิ้วจริงอ่ะพลิ้วจริงพลิ้วจังอันนี้ยอมรับนะครับพลิ้วมากแต่ว่าด้วย ความพลิ้วของเขาระดับนี้แล้วเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีอะไรที่มันลดทอนลงไปอย่างเช่น ลูกเปิด ลูกยิง นะครับ แม้จะเป็นความโค้งของลูกอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถามว่าพลิ้วไหมพลิ้วเออพลิ้วแล้วก็แบบเข้าไปเปิดเขียวอย่างเงี้ยพอได้นะเปิดเขียวก็ได้อยู่ แต่ว่าถ้าจะให้เปิดแบบเปิด stunning เงี้ยก็ก็เกรงว่าจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับอืมสำหรับอารันเซนแม็กซิแมงนะครับ แต่ว่าก็ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แต่แต่มันโหดด้วยนะเออมันพลิ้วไงมันพลิ้วมากๆนะครับตัวนี้โคตรพลิ้วเลยเร็วด้วยเออก็ มีโอกาสที่จะหลุดเดี่ยวเข้าไปได้ง่ายขึ้นนะครับ สายนี้นะแบบสายอารันเซนแม็กซิแมงเนี่ยนะครับก็น่าลองเล่นนะครับ ใครชอบชอบแบบแทงยาวอะไรอย่างเงี้ย เออแทงยาวๆไปให้มันวิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนอารันเซนแม็กซิแมงนะครับราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน จี พี จ้าเอาละครับเดินทางมาถึงคนสุดท้ายครับ คนที่เจ็ดครับผม เออ คนที่เจ็ด เจ็ดยับกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะ คนนี้เลยครับแม็กนิวจากเอเวอร์ตันนะครับ คือผมต้องบอกว่าคนนี้ผมเคยเล่นมาแล้วนะ ซึ่งเปิดบอลดีจริง ๆ นะครับ ดีมากเนี่ยเออ โอ วี อาร์ เวลตันอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะครับ แล้วก็ตำแหน่ง LMF นะครับ ถนัดเท้าซ้าย สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซน หนัก หกสิบแปด กิโลกรัม อายุ ยี่สิบสอง ปี Playing Style Cross Specialist นะครับผม ราคาเนี่ย สองหมื่นหกพัน จี พี เท่านั้นเอง โคตรถูก เออ ตำแหน่งที่เขาเล่นได้เนี่ยนะครับ ก็มีทั้งปีกซ้ายแล้วก็หน้าซ้ายนะคนดูนะ สามารถจับไปยืนแบบเป็น L LMF เอ้ย LWF ได้นะครับ เพื่อที่ไปเปิด เออทำได้ดี แม็กนิวทำได้ดีเลยนะครับ ไปดูการอัพ stat ของเว็บครับนี่ครับ Shooting สี่ Passing สิบ Dribbling สิบสอง Dexterity แปด Lower Body Strength สิบสอง นะครับ และนี่คือ stat ที่ได้ครับ จุดเด่นเลยเนี่ยคือความเร็วแล้วก็stamina นะครับที่โดดเด่นขึ้นมานะครับ มี การแบบเปิดบอลโด่งเนี่ยแปดสิบแปดกันเลยทีเดียวนะโอ้โหโหไม่ต้องห่วงเข้าหัวแน่นอนมีความโค้งอีกแปดสิบเอ็ดนะครับเออบอกแล้วว่าตัวนี้คอสบอลโคตรแม่นนะการเลี้ยงบอลกันไปกับบอลก็ถือว่าใช้ได้ดีกันเลยทีเดียวนะครับมีพลังการยิงให้นะเออมีความอึดมี stamina ให้นะครับอืมเนี่ยสุดยอดมากเออเปิดบอลเปิดบอลเปิดบอลเนี่ยไม่มีงบเนี่ยลองแบบนี่ตัวนี้สองหมื่นหกพันนะครับลองไปซื้อมาเล่นอ่ะไปดู skill กันบ้างครับ Step on skill control ครับ Pinpoint Crossing Gamesmanship Track Back สี่ skill เท่านั้นเองนะครับ Com skill ครับ Speeding Bullet Long Ball Expert Early Cross Long Ranger นะครับต้องบอกว่าคนนี้ skill ส่วนตัวนี่น้อยก็จริงแต่ว่า ด้วยความที่ว่าเล่นปีกเนี่ยเราเอาไปทำอะไรไปเปิดนี่ครับ Pinpoint Crossing อันเดียวพอแถมยังมี skill track back ที่ลงมาช่วยแบบเกมรับได้ด้วยนะครับต้องบอกว่าคนคนแม็กคนนี้เนี่ยแม็กนิวเนี่ยไอไอไอแม็กนิวเนี่ยนะครับราคา สองหมื่นหกพัน เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับจริงๆเออลองเล่นดูลองเล่นดูคนนี้แบบไม่แพงนะครับเออเปิดบอลแม่นจริงคนนี้ผมไปเปิดมาแล้วนะคนดูนะอืมคือสำหรับสายเปิดมงอ่ะเปิดไปเถอะวิ่งไปเนี่ยสตรง stunning เปิดโค้งเปิดเขียวนี่ได้หมด นะครับอืมส่วนวิธีไปเปิดเนี่ยแทงก็ได้นะครับทำชิงก็ดี เออมี speed ให้ใช้ส่วน speed ต้นนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะปานกลางนะครับ เออแต่ก็พอได้อยู่เวลาแทงยาวๆเนี่ยวิ่งไปเลยเนี่ยโอ้โหจนจ้าดนะครับไม่มีใครทัน คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตำแหน่ง LMF หรือว่าปีกซ้ายนะครับก็หามาให้แล้วนะคนดูนะก็อย่าลืมไปลองเล่นกันด้วยนะครับก็มีทั้งเอ่อพวกเปิดแบบเข้าหัวเลยอะไรเงี้ยก็จัดมาให้นะครับหรือว่าแบบพวกเปิดได้ปานกลางเพราะมันหายากจริงๆครับคุณดูครับนะตำแหน่งนี้นะแบบตำแหน่งแบบที่มัน เปิดบอลแม่นๆอะไรเงี้ยมันหาไม่หาไม่ค่อยเจอเออผมก็หามาให้เจ็ดคนนี่แหละครับอันนี้คือที่สุดและสุดของแจ้แล้วนะจ๊ะเอออ่ะถ้าชอบยังไงก็ฝากกด ไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube พ่อใหญ่บูม Channel ไว้ด้วยแล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้เล่นหลายๆคนนะครับ เออคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวกับขอบพระคุณครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะตัวไหนดีไม่ดีนะครับ